ขายของเธอชอบยิ้ม
แครอท
รู้สึกว่าเธอเก่งไง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะขายของเก่งมีขายของเก่งวันนี้มาไลฟ์ขายกันใน TikTok กันดีกว่าที่รัก
ฉันอะไรไม่ตอบแล้วฉันก็กลัวนางก็จะชอบจับผิดฉันนั่นก็ผิดอันนี้ก็ผิดไม่ได้สักพักนึงก็ส่งข้อความมาว่าถ้าเธอไม่ปิดไลฟ์ภายใน1 นาทีนี้ฉันจะ
ทุกคนวันนี้เราจะไลฟ์ขายของกันใน TikTok ตอนประมาณเจอกันได้ประมาณทุ่มหนึ่ง
แม่ปีกับพี่พี
อันนี้ดูแบบเด็กๆเล่นกัน
โอ้โห
ก็คือว่าโรงแรมมาจนทอร์นาโดมาเลยไง
เอาทอร์นาโดมาอีกแล้ว
ธนาโดมาทำอะไรลูก
ทอร์นาโดเห็นไหม
มาช่วยกันก่อนไอวาสร้างแล้วลูกสร้างที่จอดรถ
อันนี้หายไปหมดเลย
จริงเหรอ
ให้ป้าเอ็ม สร้างบ้านให้ป้าเอ็มครับ
เห็นไหมเขาต้องสร้างใหม่อีกเลย
อันยาไอวาไป
เอาใหม่
เอาอันนี้เอาไอวาวันนี้ลูก ไหนหยิบอะไรเดี๋ยวระวังมือเอาอันนี้น้องพี น้องเล่นอยู่ลูก
รถทับไม่ใช่ไม่ใช่
ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆเรื่อยๆ
มีคนพิมพ์ D2B Black มาแล้วอันนี้คือเข้าไปทักยังครับคุณอ้อย ถ้าเผื่ออยากได้ต้องเข้าไปทักใน inbox ก่อนนะครับ
เพราะว่าเขาทำไมเวลา เราพี่ตาย
ตายอีกแล้ว
เวลาเราพี่ตายแล้วเราพ่อเสียใจ
ไม่อะ
ทำไมอะ
เพราะว่าอะไร
วนเวียน ไม่มีหรอกลูก
ให้หม่ามีตอบให้ไหม หม่ามีมาตอบหน่อย
แบบนี้บอกโอ้
น้องพีก็ถาม
ถามจนพ่อเอ็มปวดหัวเลยถามว่า
ถ้าพ่อไม่อยู่ด้วยเสียใจไหมล่ะ
อะไรนะ
น้องพี
ถ้าทำไมเวลาเราพี่ตายเราพ่อกับมามี
ดูหน้าหม่ามี
ร้องไห้ เพราะว่าอะไร
วันนี้จะไม่ได้ร้องไห้หรอกลูกเพราะมีตายก่อนแน่นอนโอเคไหม จบเนาะ
ไม่จบ
คิดแบบนี้สไตล์หมามีแล้วน้องพี อันเนี้ยอ่านดีๆลูก
ชอบจังเลยเวลาเขาตอบคำถามกัน
มามีทำไม
เขาเรียกว่าหักดิบ หักดิบกัน
อลิซาถามว่าพี่ฟ้าไม่ได้อยู่นี่เหรอ
ใช่ค่ะไล่ออกไปแล้วค่ะ โดยคำสั่งของคุณย่าย่า
ใช่
ชีไฟ
อะไร แม่เราเรียกอะไร นะ
She's still here อลิซา
แม่ ย่าย่าใช่ไหม
ยายา
นางเพราะว่านางเป็นที่รักของไอวาเกินไปเราก็เลยแบบว่าลงขันกัน
สกัดดาวรุ่ง
ใช่ลงขันกันลงคะแนนให้ฟ้าออกไป
โหวต
โทษ
บ้านเราเป็นวันยุติธรรมโหวต
ใช่เย้เก่งค่ะทำอีกลูกทำอีก เอ็มให้ทำอีกเอาอันนี้ทำอันนี้ให้ป้าเอ็มหน่อยเย้
เย้
หา
ทำอันนี้ด้วยค่ะทำอันนี้ด้วยอ่ะต่ออันนี้ให้ป้าเอ็มหน่อย
ฉันละหวาดเสียวชกคืนนี้จังเลยอ่ะ
มวย
น้องแจ่มแจ่มจันใช่ไหม
ของน้องจันนะอ๋อ
อ๋อเออน่าเชียร์มาก
อยากเชียร์มากกว่าทีวีของเธอได้ไหมอ๋อ
ตีสาม
ก็นั่นไงแบบ
ฉันได้
พวกเธออยู่เปิดเลยแล้วเดี๋ยวฉันแวะลงมาตี 3ฉันอยู่ได้ ตอนนี้ฉันต้องทำอะไร
ตอนนี้สั่ง
จริงเหรอ
ใช่เขาอ๋อ
พี่ เอ็มยังจะอยู่ที่นี่เหรอตี 3
แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องไปดู ปุ๊บสีหน้าแท่นที่โรงงานไงแต่ว่าใหม่มันจะมารับ
อ๋อไม่